วันนี้ผมได้เกียรติจากกูรูนะครับมานำเสนอนะครับแล้วก็พาชมว่าทั้งสองคันนี้นะครับมีความน่าใช้ยังไงนะครับต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ MPV ขนาดใหญ่เป็นรถที่ราคาน่าใช้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยต่างๆสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำเสนอรถต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ MPV ขนาดใหญ่นะฮะสำหรับสองคันที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ราคาน่าใช้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยต่างๆวันนี้ผมได้เกียรติจากกูรูนะครับมานำเสนอนะครับแล้วก็พาชมว่าคันทั้งสองคันนี้นะครับมีความน่าใช้ยังไงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญพี่นายครับสวัสดีครับพี่นายครับนะฮะ
สวัสดีครับผู้จัดการต่อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับจะมีรถที่อยากจะนำเสนอเพราะถือว่าเป็นรถครอบครัวนะครับ
ครับ
เป็นรถ MPV สุดคุ้มค่าในราคาสุดประหยัดนะครับ เพราะว่ารถใหม่คันหนึ่งราคาแพงมากคันหนึ่งราคาประมาณ
ครับ
สี่ ล้านบาทนะครับสามสี่
สี่ล้านใช่ครับ
ล้านบาท เวลาเป็นมือสองราคาถูกมากๆ
ครับ
ถูกจนน่าตกใจนะครับ
ครับ
อยู่ข้างหลังผมนะสองคันที่อยู่ข้างๆ คันนี้เป็นรถรถเพื่อนนะฮะรถพักพวกมาฝากขายนะครับ
ฮะ ครับ
ส่วนคันนี้เป็นรถอยู่ที่ร้านเองนะครับ นี่ก็เป็นพักพวกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เอารถ
เปลี่ยนไปใช้
คันนี้รถตู้นะครับรถรถครอบครัวที่เขาใช้อยู่แล้ว
ครับ
มาเปลี่ยนเป็นรถ Land Cruiser วี เอ็กซ์ แปดสิบมาจากกาญจนบุรี
แปดศูนย์ ครับ
นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถยี่ห้อ Volkswagen
ฮะ
นะครับ Transporter นะครับ Caravelle คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
อืม
สองพันสี่ร้อย กว่าซีซีตีไว้ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ
ครับ
TDI เป็นดีเซล
ครับ
ส่วนคันซ้ายมือเป็นเครื่องเบนซิน สามพันสองร้อย ซีซี หก สูบ
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่า สอง คันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
อืม
ทำไมราคาถึงถูกกว่าแพงกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เหมือนอย่างคันแรกเลย คันซ้ายมือไอ้คันขวามือของผมนะท้ายซ้ายมือของท่านผู้ชม คันนี้เป็น Volkswagen นะครับ
อ๋อ
Volkswagen นี่ต้องบอกว่าเป็นรถมาตรฐานนะครับของประเทศเยอรมัน
อ๋อครับ
นะครับเยอรมันก็จะมีแบรนด์ Benz บี เอ็ม
ครับ
นะครับ Volkswagen ก็หนึ่งในรถมาตรฐาน
อืม
ที่คุณภาพยอดเยี่ยมของประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็น ผู้ที่ก่อตั้งของ Porsche ด้วยนะ
อ๋อ
Porsche นี่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเป็นรถสปอร์ตนะรถเปิดประทุน
ครับ
Boxster ต่างๆ Cayman พวกนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ครับ
คันหนึ่งสิบกว่าล้านนะครับสำหรับตัว
ใช่ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง พวกนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้เป็นต้นแบบนะครับเป็นรถที่นำร่องของ Porsche Cayenne สมัยอดอล์ฟฮิตเลอร์โอ้ยบอกไปไกลครับมาที่นี่นะแต่ว่านี่คือต้นตำรับเขาจริงๆนะของประเทศเยอรมัน
อืม นะครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเองถามว่ารถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถครอบครัวนี่คือเอ่อเป็นรถยนต์นั่งด้วยนะครับที่เป็นรถที่มี
ครับ ครับ
คนขับให้ถามว่าเพราะอะไรหนึ่งเรื่องความปลอดภัย
อืม ครับ
ของโครงสร้างและ body ตัวถังนะครับสองเรื่องสมรรถนะ
อืม ครับ
นะครับถ้ามาตรฐานเยอรมันต้องบอกเลยว่าเรื่องสมรรถนะประสิทธิภาพต่างๆการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในเครื่องยนต์ระบบเกียร์นี่ถือว่าเขาสุดยอดของเรื่องเทคโนโลยี
อืม ครับ
เรื่องความทนทานเรื่องความทันสมัย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ราคารถใหม่ถึงราคาอยู่ประมาณ
สี่ล้านบาท
น่าจะสี่ล้านกว่านะพี่การต่อนะต้องขออภัยนะถ้าผม
ครับ <laughs>
ตอบราคารถใหม่ไม่ถูกเพราะว่า
ครับ
มันเป็นรถที่เกินเอื้อมที่เราจะซื้อมานะครับแต่ว่าถามว่าณวันนี้นะครับเราเป็นเจ้าของได้ในราคาที่ผมบอกว่าชิวๆนะราคาถูกกว่ารถตู้คอมมิวเตอร์อย่างนี้แล้วกันนะฮะราคาถูกกับอันผาดเวลไฟ
ใช่ครับ ครับ อ่า ใช่ <laughs> ใช่ครับ ครับ
ที่เรามีอยู่นะครับอันผาดเวลไฟรุ่นแรกนะฮะก็ไม่จะเป็น วี หก สามพัน เองหรือว่า
ครับ
ไฮบริดนะครับที่เป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดเองเนี่ยราคาก็ยังแพงกว่าตัวนี้
ใช่ครับ แพงกว่าครับตอนนี้
นะครับต้องบอกแล้วคันนี้เดี๋ยวพาดูทีละจุดแล้วกันนะครับคันนี้ต้องต้องบอกกับผู้การต่อเปิดฝากระโปรงให้หน่อยนะครับ
<laughs> อ่ะ ครับ อ่ะสักครู่ครับ
คันนี้เองนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แบรนด์ Volkswagen นะนอกจากรถเต่านะครับที่เราเห็นเนี่ยขึ้นชื่อมากสำหรับยี่ห้อนี้
ครับ
รถตู้นะครับรถ เอ็ม พี วี นะครับ เอ่อก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่รับความนิยมนะครับที่ต่างประเทศนี่นอกใช้นอกจากจะใช้เป็นรถยนต์นั่งแล้วนะผู้จัดการต่อเขายังเป็นใช้รถบรรทุกขนของได้ด้วยนะ
ครับ อ๋อ
ครับขนดอกไม้ขนขนมปังขนอะไรในต่างประเทศนี่เขานิยมกันใช้
ครับ อ๋อ
ผู้จัดการต่อลองคิดดูสิว่าเขาออกแบบดีแค่ไหน
ครับ
เราจะมองไม่เห็นเครื่องยนต์เลย
อ๋อ อันนี้เรียบร้อยดีมากเลยนะฮะ
โอ้เนี่ยนี่คือความที่เขาปราณีตมาก
โอ้ ครับ
ถึงบอกว่ารถ เหล่านี้ถึงเป็นรถผู้บริหารส่วนใหญ่เราจะเห็นใครนั่งรู้ไหมฮะ
อ๋อ นักการเมืองหรือเปล่าครับ
โอ้สสสวต้องมีโฟล์คาราเวลนะฮะ
<laughs> ส่วนใหญ่ที่เห็นครับ
อันผ่านเวลไฟเป็นพ่อค้าอย่างพวกเราเนี่ยขับได้นะฮะ
ตา ครับ
นะฮะแต่อย่างเงี้ยต้องต้องมีคนขับนะฮะ
มีเอกลักษณ์ครับมีเอกลักษณ์
อ่าแต่หลังๆมาเป็นมือสองเราขับเองก็ได้เพราะราคาไม่สูงนะแต่ถ้าเป็นรถใหม่ต้องมีคนขับให้ต้องมีคนเปิดประตูให้นะฮะต้องเป็นรถอ่า
<laughs> ราคาไม่สูงฮะ อ๋อ ครับ อืม
นักการเมืองนะรถผู้บริหาร
ครับ
นะชั้นสูงด้วย
แต่รถ เยอรมันรถยุโรปเป็นอย่างนี้หมดเนาะพี่นายเนาะหมายถึงว่าปิดให้เรียบร้อยแบบนี้เลย
โอ้ เขาเก็บดีมากนะครับเพราะว่าถึงบอกว่าการออกแบบภายนอกภายในดูนะฮะเติมน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าน้ำมันเครื่องทุกอย่างนะเวลาใส่เสร็จปุ๊บ
ดูดีมากครับ ครับ ครับ
ปิดให้ดีนะครับ
อืม
นะฮะปิดให้เรียบร้อยมองไม่เห็นเลย
อ๋อมีตัวล็อกเรียบร้อย ครับ
นะครับการดูแล service นี่น้ำฉีด กระจกนะครับ
ครับ ขอพักน้ำ
น้ำ น้ำน้ำหล่อเย็นนะครับ
อ่า
เก็บเรียบร้อยมาก นะครับและคันนี้ก็สภาพสมบูรณ์ดูสิทุกอย่างยังยังอยู่ครบหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับฝาไม่มีหายเลย
โอ้โห
นะครับเพราะบางทีถอดออกแล้วช่างลืมใส่นะฮะนี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะเก็บไว้เรียบร้อยมากนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนทุกอย่างสมบูรณ์โช้คฝากระโปรงยังค้ำอยู่อ่ะคิดดูสิแน่นะฮะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
อ่า
อ๋อมีข้างเดียวใช่ไหมครับ
ถ้า มีข้างเดียวครับรับน้ำหนักได้สบายนะครับ
อ๋อ สบายเลยฮะ ครับ
ถ้าถ้าเขาไม่ดูแลเขาไม่รักษานะตัวนี้มันจะลอยฮะ
อืม มันจะลอย
มันลอยไม่ทั่วมันค้ำไม่อยู่ไม่มีแรงดันแล้วไอ้นี่แข็งแรงฮะปึ๊บแน่เห็นนะฮะ
มันทำไม่อยู่ ครับ โอ้โหครับ
อ่าดูนะไฟก็จะเหลืองนิดนึงนะขัดสีไฟให้นะคันนี้ต้องบอกว่า
สวยงาม ครับ
สุดคุ้มค่ามากนะครับประตูนะครับประตูมีกระจกกระจกเล็กด้วยเนี่ยประตูไฟฟ้าเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นรถผู้บริหารอย่างแท้จริงนะครับ มีสองเบาะข้างหน้านะครับนะครับเบาะก็อาจจะมีแตกหน่อยตามสภาพนะเพราะตอนนี้ราคาบอกว่าขายไม่แพงแล้วก็มีเบาะหลังอีกสามที่นั่งนะครับ
ครับ
ด้านหลังเป็น วี ไอ พี นะครับเป็นห้าที่นั่งนะครับคู่หน้าแล้วก็สามที่ข้างหลังมีจอนะสไลด์ขึ้นลงได้แล้วก็มีจอข้างล่างด้วย
อืม
นะครับไอ้นี่เขาเรียกสามจอ
ครับ
นะครับสามจอไม่จอหลังคนขับนะจออยู่ตรงกลางอยู่ข้างล่างนะครับไอ้นั่นจะเป็นมอนิเตอร์ที่จะเวลาเราจะ
อ๋อ
ใช้ข้างหลังนะครับให้คนขับสามารถใช้ได้มีช่องเสียบ
ควบคุมครับ
ยู เอส บี มีช่องชาร์จมีกระจกสไลด์ขึ้นลงมีที่เคลียร์บุหรี่มีครบหมดเลย้
โอ
นะครับเคาน์เตอร์นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะแต่ตัวนี้ไม่ได้ปิดนะครับเพราะบางคันเขาอาจจะทำปิดห้องแยกระหว่างคนขับ
ครับ
กับท่านผู้ โดยสารอยู่ข้างหลังนะฮะ
อืม
ข้างในก็จะมีม่านด้วยนะครับ
ครับ
มีม่านด้วยนะครับตัวนี้
อ๋อ
สามารถปิดขึ้นลงนะฮะ
ครับ
เน้นความมีส่วนเป็นส่วนตัว
อืม
นะครับนี่คือเครื่องยนต์ ดีเซลด้วยคันนี้นะฮะที่ข้อดีของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ดีเซลครับ
อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเลยนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ อ่า เราเปิดไฟไว้นี่ฮะก็เลยแบตหมดนะครับเนี่ย ไฟข้างหลังเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะปิดเองนะครับเวลาเราเปิดประตูไว้ไฟมันก็จะสว่างนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่นะเพราะเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือรถรถยุโรปนะครับเวลาเวลานี่มันจะใช้ไฟเยอะหน่อยถ้าแบตเตอรี่ไม่สมบูรณ์มันก็จะทำให้เนี่ยบางคนก็จะอ่าแอลมันก็ต้องสูงหน่อยแบตเตอรี่ก็ต้องลูกใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหน่อยอ่าเนี่ยไฟไฟไมล์อยู่ที่เท่าไหร่
ครับ อ๋อ สตาร์ทไม่ติด อืม ครับ อืม
นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดูจากตรงนี้ ก็ได้นะครับโอเค ไมล์อยู่แสนเก้าหมื่นสามพันนะครับ
อืม
ปีสองพันห้า
ครับ
นะครับปีสองพันห้าเครื่องยนต์ดีเซลจดทะเบียนสี่กรกฎาคมสี่แปด นะครับเป็นป้ายกรุงเทพนะครับ
ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยผู้การต่อคันนี้ดาวแสนห้าหกพันสาม
อ่าเคยเคยเช็คไปครับ
โอเคเช็คไปนะครับคันนี้ขายอยู่
นี่เคยเช็คไปครับ
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับปีสองพันห้าครับ
นะครับ เอ่อ สามเก้าเก้าดาวแสนห้าผ่อนหกพันสาม
ครับ
หกสิบเดือนนะครับไอ้นี่ผ่อนให้ไม่ยาวอ่าแสนเก้าหมื่นสี่พันเห็นแล้วหน้าปัดขึ้นแล้วนะผู้การต่อให้เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่
ประมาณนี้ ครับ โอเค ได้ครับ
นิดนึงนะเพราะแบตเตอรี่เองถ้าถ้าถึงระยะเวลานะครับมันต้องกินไฟเยอะกว่าชาวบ้านเขาสำหรับรถ
อ่า
แบรนด์แบรนด์ยุโรปเป็นอย่างนี้หมดเลย
ครับ
แบรนด์จากเยอรมันไม่ว่าจะเป็นเบนซ์
อืม
บี เอ็มนะครับแม้แต่หลังๆเองนะครับรถเอ่ออย่างฟอร์ดเองนะก็
ครับ ฟอร์ดเชฟนี่กินเยอะเหมือนกันครับ
เอ่อ ก็บริโภค
ครับ อืม
ไฟมากกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับซึ่งรุ่นใหม่ๆเองเขาใช้ระบบไฟนะครับมามาเลี้ยงทุกอย่างในระบบทำให้การ
ประตูทำงานปกติ ครับ อืม
ระบบไฟทุกอย่างจะมีความสำคัญมากนะครับแบตเตอรี่ก็ถึงเวลาสองปีก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม ครับ
นะครับนี่คือความเรียบร้อยนะครับว่าเห็นไหมประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง
อ่า
ยางใหม่นะฮะล้อ Volkswagen
ตรงรุ่น
เดิมๆจากโรงงานนะครับอ่านี่คือด้านหลังพามาดูแล้วโลโก้นะครับไม่มีลอกเลยนะครับ
ครับ
อ่าป้าย ที ดี ไอ ด้านหลังบ่งบอกถึงว่าเครื่องยนต์ดีเซลสองพันห้าร้อยซีซี
ครับ อ๋อ ครับ
ห้าสูบ
ด้านล่างครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวเปิด
อ่าเครื่องห้าสูบ
เปิดที่ด้านหลังนะครับอ่า ด้านหลังเองนะครับมีพื้นที่สำหรับวางกระเป๋าเขาไม่ให้นั่งเยอะนะผู้จัดการต่อก็ต้องบอกแล้วเป็นรถผู้บริหารด้านหน้านั่งสองด้านหลังนั่งสามจริงๆพอนั่งสองคนอ่ะพอดีนะครับสามก็นั่งไม่สะดวกด้วยแหละนะดูท่าทางแล้วนะครับอ่าเนี่ย
อืม ครับ <laughs> ครับ อ่า
เอ็นได้นะ ข้างหลังกว้างขวางมากนะครับออยนะเบาะแถวที่สามแทบไม่มีคนนั่งเลยดูใหม่มากเลยแถวเนี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถพับลงนะครับเพื่อจะเป็นรถที่อ่า ส่วนตัวนะครับ
ครับ
สามารถเลื่อนลงไปแล้วพับลงไปได้ใช่ไหมมันมีที่สำหรับออกแบบผู้วางแก้วได้นะครับ
อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับ ใส่ของใส่รองเท้านะครับ
อ๋อแยกเป็นสัดส่วนเลยนะครับ
ครับ ใช่ มีกล่องให้พร้อมนะครับนี่คือ
อ๋อ รายละเอียดของรถสุดยอด
รายละเอียดของรถนะครับว่าเน้นความเป็นส่วนตัวจริงๆนะครับมีคนขับรถหนึ่งนั่งข้างหลังสอง
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้ามีลูกไปด้วยอีกสักสามคนก็พอไปได้นะครับนะครับหรือสี่ข้างคนขับนี้ก็ไปได้เพราะคันนี้สามารถไปได้อยู่หนึ่ง
ครับ น่าได้ครับได้
สอง ห้า หก เจ็ดกับคนขับเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนั่นเอง
อ๋อเป็นเจ็ดที่นั่ง ครับ
นะครับแต่ถ้าให้ดีก็ไปส่วนใหญ่ก็ไปส่วนตัวสองสามคนนี้ก็จะสะดวกสบายมากนะครับ
ส่วนตัว <laughs> ครับ อ๋อ
คันใหญ่แต่ไปได้น้อยคนนะครับแต่ถ้าอยากไปเยอะก็แบ่งพื้นที่ที่สามารถใช้งานเพิ่มเติมได้
ครับ อืม โอ้โห
นี่คือโฟล์คคาราเวลรถผู้บริหารนะครับ
ครับ นะนะมีคำถามเพิ่มเติมครับพี่นาย
ครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองเป็นไงบ้างครับพี่นายครับ
โอ้ต้องบอกว่าถ้าเป็นบอกเครื่องยนต์ดีเซลออกแบบมาเพื่อความประหยัดและก็ทนทานถึงบอกว่ารถรุ่นนี้นอกจากจะเป็นรถที่ใช้เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแล้ว
ครับ อืม ครับ
ก็สามารถเป็นรถบรรทุกได้อยู่ที่ต่างประเทศนะครับอยู่ที่
อ๋อ
ทางผมไปทางโซนยุโรปนะไม่จะเป็นทางออสเตรียทางฝรั่งเศสทางโน้นนะ
ครับ อืม
เขาเป็นรถบรรทุกนะบรรทุกของใส่ของ
อ๋อ
Transporter นะครับและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เองเนี่ยโฟล์คโฟล์คสวาเกนเนี่ยไปลงทุนที่เมืองจีนเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ อ๋อ
ตลาดตอนนี้ไปเติบโตที่เมืองจีนนะครับสังเกตว่ารุ่นหลังๆมาเนี่ยนะตลาดจีนจะโตมากเป็นมีรถเก๋งมีแทบทุกรถเลยนะครับมีแม้แต่ไอตัว
อืม ครับ
เหมือนกับ เอส ยู วี ก็มีนะครับอยู่ที่เมืองจีนนะครับ
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นนะฮะในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองต่างๆ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าอารมณ์อะไรต่างๆนะครับ ถ้ามาจีนแล้วก็น่าจะไม่ยากแล้วนะ
อ่าเพราะ
<laughs> หาอะไรง่าย
ถ้าคนใช้เยอะนะครับขออนุญาตปิดนะถ้าคนใช้เยอะอะไรก็จะเยอะตาม
ครับ อ๋อครับ โอ
นะครับเมื่อว่าดีเซลนี่ผมว่าต้องมีประมาณสิบ
้ ครับ
สิบถึงสิบสองกิโลเมตรต่อลิตร
โอ้โห สิบขึ้นนี่ก็ดีมากแล้วนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็ก็เท่ากับรถรถรถทั่วไป นะครับแต่ข้อดีของรถรถทางทางทางฝั่งยุโรปทางเยอรมันคือ
ครับ
ยิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
ฮะ
ยิ่งประหยัด
ยิ่งประหยัดอ่า
เหมือนรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เนี่ยนะ
ครับ
นะครับวิ่งวิ่งเร็วนี่ประหยัดนะ
อ่าเขาเน้น
แต่ถ้าวิ่งวิ่งในเมืองนี่จะค่อนข้างจะบริบริโภคน้ำมัน
อ๋อ
นะครับรถเบนซ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
รถเบนซ์เองวิ่งทางยาวๆเนี่ยเขาจะประหยัดเพราะเขาออกแบบมาสำหรับวิ่งเขาเรียก
อืม ทางไกล
วิ่งทางไกลวิ่งทางยาวนะครับแต่วิ่งในเมืองเขาก็จะจะกินหน่อยแต่รถ
อืมครับ อ๋อ
ญี่ปุ่นเองว่าจะเป็น Camry Accord พวกนี้สังเกตเวลาวิ่งวิ่งแรงๆเนี่ยมันจะกินน้ำมันเยอะ
ครับ มันจะกินน้ำมัน <laughs> ครับ
อ่ามันกลับกันกับรถยุโรปนะเพราะนี่พวกเนี้ยคือช่วงชัก
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ
ช่วงชักมันจะยาวกว่า
ครับ
นะครับเพราะนี่คือข้อดีที่ข้อดีสำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นรถครอบครัวที่รถใหม่ราคาสี่ล้าน
อืม ครับ
มาเป็นมือสองเหลือสี่แสน
สี่แสน
มีทอนด้วยนะสี่แสนมีทอนด้วยพันหนึ่ง
หายไป อ่า หายไปร้อยเท่าเลยมั้งเนี่ย
สี่ล้าน
สี่
สี่แสนสี่พันสี่ฮะ
สิบเท่าไหร่ร้อยเท่าดิ
สี่แสนไม่ใช่สี่ล้านสิบเท่า
สิบเท่า เออสิบเท่าสิบเท่าเออนั่นตัวเล็ก
เออจากสี่แสนเป็นสี่ล้านนะสิบเท่าเหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ดีกว่า
สี่ล้านสี่อ่าสิบเท่าสิบเท่า สิบเปอร์เซ็นต์ของรถ
เนาะ เหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์นะนี่คือเป็นรถที่ถือว่าน่าใช้นะแล้วคันนี้เพิ่ง service มานะถามว่าเออพอดีเลยคุยกันตอบไม่ถามแต่อย่าพูดให้ฟัง
ใช่ใช่ครับ ครับ ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่รถพวกนี้เขากลัวอะไรเขากลัวเรื่อง service
อ่านี่นะฮะกำลังจะทำต่อเลย
เขากลัวเรื่อง maintenance ต้องบอกเลยคันนี้นะฮะซื้อมารถเพื่อนกันนะรถเพื่อนอยู่มาจากกาญจนบุรีนะครับเป็นรถที่เขาใช้อยู่มาก็จะมีน้ำมันมีซีลมีอะไร
ครับ ครับ ครับ
รั่วบ้าง
ครับ
มาก็จะเปลี่ยนอะไหล่ไม่แพงฮะแต่ว่าจะเสียเวลาในเวลาเอาเอาซ่อมเครื่องมันต้องยกข้างล่าง
อืม น้องยกอ่า
นะครับมันก็จะเสียเวลาที่ต้องทำหน่อยแต่ถามว่าทำได้ไหมอะไหล่ไม่แพงแล้วทุกวันนี้มันเป็นโลกของอะไหล่อยากได้อะไหล่ตรงไหนถามเข้าไปในคลับในกลุ่มนี้บอกได้หมดแหละแต่ว่าช่างที่จะทำได้ก็ต้องเอาเอาช่างที่เคยทำหน่อยแต่ถ้าไม่เคยทำแล้วไปทำมันก็อาจจะต้องเหมือนกับว่า
ครับ อืม ครับ อืม มีเลย อ๋อ
ด้วยมีประสบการณ์นะครับมีช่างเฉพาะที่ทำได้อยู่อุบลก็มีอุบลเซอร์วิสที่เช็คคันนี้ให้นะครับตอนนี้ก็ขับสบาย
ครับครับ อืม ครับ สบายเลย
น้ำมันหยดก็ไปเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรก็ตอนนี้ไม่ได้กลัวแล้วนะครับไปได้ทั่วประเทศแน่นอนครับ
ครับ ได้เลย
ครับ
นะฮะข้อมูลครบถ้วนนะครับสำหรับต้องบอกว่าเป็นรถ ครอบครัวน่าใช้จริงๆนะราคาที่หายไปขนาดนี้นะครับเหมือนที่บอกไปว่าถ้าไปเทียบเอาผ่านเบลไฟนะครับก็ถูกสุดเลยแหละ <laughs> เทียบกับคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยกันนะครับ
ดีเซลประหยัดส่วนใหญ่เราจะเห็นถ้าเป็นโตโยต้าส่วนใหญ่เป็นเบนซินนะครับข้อดีของเขาคือเป็นดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเป็นฮุนไดยังแพงกว่าเลยอันนี้ถูกฮุนไดด้วยนะครับแต่ศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับอันนี้รถเยอรมันนะครับ
ประหยัด ครับอ่าใช่ครับ ใช่ ครับผม อ่าใช่ใช่คุณใด <laughs> นะนะครับ
อืม อ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้รถ
นะ ชื่อชั้นก็ห่างแล้ว
รถพักพวกมาฝากขายนะครับอ่า
อ่า
ก็อาจจะเป็นบอกว่าโรคประจำตัวเขาก็ได้นะเพราะว่า
ไปเหมือนกันเลย
<laughs> อาการก็เหมือนกันเลยคือไฟหน้าเขาเหลือง
ครับ
ถามว่าทำไมไฟหน้าเขาเหลืองเพราะเขาเป็นพลาสติกนั่นเอง
อืม
พลาสติกเวลาโดนความร้อนนะครับ
โดนแดด
โดนแดดที่ไม่ใช่โดนความร้อนโดนแดดโดนฝนเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองเราขัดมันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยนะหรือเราจะเปลี่ยนไฟใหม่นะครับก็สามารถทำได้เพราะไฟนี้ก็เป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับ
ครับโดนแดด ครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะครับ multi-reflector ธรรมดาไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย
อืม ครับ
นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเปลี่ยนไฟเหมือนกันเลยนะครับ
อืม
เป็นโคมพลาสติก
อ่าเหมือนกันเลย
ไม่ใช่โคมแก้วนะครับถ้าโคมแก้วมันก็จะทนกว่านี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนโคมไฟหน้าให้ตาใสปิ๊งก็ได้แต่ใช้ไปสัก
<laughs> ครับ อ่า ครับ
เจ็ดแปด ปีปุ๊บก็ธรรมดาพลาสติกก็เสื่อมตามอายุนะครับคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งฮะที่
ครับ
ภูมิใจนำเสนอนะในราคาที่ไม่แพงนะครับ
ครับ ชึบอ่าคันนี้
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน สองแสนสามหมื่นสามพัน
อ๋อไม่สองแสนสามครับ
นะครับใครที่อยากได้รถ รถครอบครัวรถสำหรับเดินทางนะคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับคันนี้ฝาครอบไม่มีไม่มีเนี่ยเขาออกหรือว่ามาอย่างนี้นี่ฮะแต่ผมคิดว่าน่าเขาน่าจะออกนะเพราะว่าเพราะเพราะเหมือนกันเลย
หน้าออกใช่ครับเพราะ ช่องมันเท่าเหมือนเหมือนกันเลยใช่ครับ
ช่องเหมือนกันหมดเลยมีฝาปิดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีมีกิ๊บล็อกนะครับแต่ตอนนี้กิ๊บหายไปแล้วถ้าออกก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับมันก็จะโล่งอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์ทุกอย่างปุ๊บพลาสติกยังคงอยู่ปุ๊บมันก็จะครอบลงอย่างนี้นะครับเพราะเห็นไหมเพราะนี่มีมีบ่า
ครับ ใช่ตัวนี้ก็น็อต ครับ
มีบ่าเข้าร่องตรงนี้ด้วยนะอ่านะครับเพราะฉะนั้นเองนี่คือเครื่องยนต์นะครับก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับเปิดฝาออกก็จะโล่งอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่มีบาร์เหมือนกันเลยครับ
แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันเลยครับ
ศูนย์ห้า เหมือนกันเลย คันนี้สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
นะ
ซีซี
ครับ
นะครับ หกสูบ
วี หก
นะครับ หกสูบ คันนี้ราคาเมื่อกี้บอกว่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาถูกแล้วนะ
ครับ <laughs> เท่าไหร่ครับพี่นายครับ
คันนี้ถูกกว่าอีก คันนี้นะบอกราคาเลยอย่าเพิ่งดูรถบอกราคาก่อนเลยนะครับให้ให้เล้าใจเลย
ราคา <laughs>
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าครับ
โอ้โห
สามแสนมีทอนครับเพื่อนๆครับ
ครับ
พูดง่ายเท่ากับ Honda Jazz เลยงานต่อ
โอ้โห เท่ากันกำลังจะบอกเลยครับ <laughs> คันขาวก็เท่ากันเนี่ยแหละ
เท่ากับรถแฮชแบ็กเลย
ครับ
หลังจากได้ทราบแล้วนะครับว่าราคาถูกนะครับเท่ากับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูภายในนะครับว่าภายในเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ่าดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับทำเบาะมาใหม่เป็นสีน้ำตาลออกส้มนะครับนะครับดูสว่างขึ้นมานะครับหัวเกียร์พวงมาลัยทุกอย่างดูเรียบร้อยมากนะครับอันนี้หลังคาข้างบนเป็นหลังคา ซันรูฟด้วยเปิดได้ด้วยนะครับด้านหลังก็เหมือนกันกับคันดีเซลนะครับมีเบาะ วี ไอ พี คู่หน้านะครับสีน้ำตาลส้มนะครับปรับเอนได้นะครับนอนพักผ่อนได้สบายด้านหลังก็เป็นสามที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ห้าที่นั่งนะครับแล้วก็ คู่หน้าอีกสองนะครับ
เท่ากันเลยเจ็ดที่นั่ง
อ่า ห้าเจ็ดแปดเป็นคนขับยังได้เลยนะครับอ่านะฮะเจ็ดที่นั่งแปดที่นั่งได้มีที่วางแก้วนะครับมีที่อ่ามีเคาน์เตอร์นะครับวางสิ่งของได้ด้านหน้านะครับราคาสุดประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นเองท่านใดนะครับอยากได้รถครอบครัวราคาประหยัดนะต้องบอกเลยว่า
โอ้แปดคน
คาราเวลคันนี้นะครับ
อืม
Volkswagen Transporter
ครับ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสน มีทอนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนอ๋อยังไม่ดูด้านหลังเลยคันนี้นะครับ
โอ้โห
อ่ามีกล้องมีจอนะครับ
ครับ
ทุกคันมีมีมีกล้องมีจอหมดเลยนะครับเพราะนั้นเองเวลาขับถ้าไม่มีกล้องก็จะไม่สะดวกสบายเวลาเราถอยนิดนึงเพราะรถคันใหญ่นะครับจะได้มีเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในการถอยหลังนะครับมีผ้าคลุมรถให้ด้วยนะครับที่เห็นนี่คือผ้าคลุมรถ
อืม ครับ ครับ
นะครับ เบาะ
มีที่ดึงด้วย
ทำมาให้ใหม่เรียบร้อย ที่ดึงสำหรับคนที่ความสูงไม่ถึงนะครับ
อ๋อ ตัวเล็กหน่อย <laughs> โอ้อันนี้ดีอันนี้ดี
แต่แต่ต้องบอกเลยว่าโช้คประตูหลังนะครับประตูได้เห็นไหมทั้งสองคันเนี่ยฮะ
แข็งแรงเลยนะฮะโอ้
ยังสามารถใช้งานได้สมบูรณ์ซื้อไปไม่ต้องเก็บนะครับเพราะว่ารถทุกคันเช็คมาให้พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ
ครับ ครับ
นี่คือ โฟล์คคาราเวลนะครับโฟล์คสวาเกนสปอร์เตอร์สองคันนะครับ
ครับ
คันซ้ายมือของผมนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
ครับ
วี หก สามพันสองร้อย ซีซี
ครับ
นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ถูกมากครับถูกมาก
นะครับถูกมากนะครับ
นะ
ส่วนคันขวามือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
สองพันห้าร้อย ซีซี ห้า สูบ นะครับสองจุดห้า
อ๋อ
ที ดี ไอ
ครับ
ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
เก้าพันบาท
สามแสน กับ สี่แสน บาทมีทอน
อ่านะครับเอากลมๆเลย
นะครับ
<laughs> นะครับนี่ฮะต้องบอกว่าทั้งสองคันนะครับอย่างที่พาชมไปนะครับทั้งสองคันต้องบอกว่าสภาพยังสมบูรณ์คือถ้าเทียบกับ
<laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปนะครับก็คือราคา สี่ ล้านนะครับปัจจุบันเหลืออยู่แค่ สี่แสน บาทเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสุดคุ้มจริงๆครับทั้งสองคันนี้พี่นายครับ เพิ่มเติมนิดนึงทั้งสองคันนี้ถ้าท่านใดที่สนใจเนี่ยนะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าถ้า add ไลน์มาเนี่ยนะครับ add ไลน์มาหาผมนะ ผมให้น้ำมันเต็มถังได้ไหมครับพี่นายครับ
เอาไม่เป็นไรนะ
น้ำมันเต็มถังได้ไหม
สำหรับที่ลูกค้าที่ติดต่อกับผู้จัดการเป็นต่อไปนะครับนะครับแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ผมขอโปรโมชั่นนี้แล้วกันนะครับช่วงนี้ลูกค้าถามเยอะเหลือเกินขอน้ำมันเต็มถังหน่อยได้ไหม
อ่า อ่า
ผมขออนุญาตขอพี่นายเลยนะครับ
ครับ
ใครที่ติดต่อเข้ามาผมฝากเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะสามารถที่จะ add เข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถราคาพิเศษทั้งสองคันนี้ผมขอพี่นายแล้วนะน้ำมันเต็มถังนะครับบอกว่าดูจากคลิปรีวิวมานะครับทั้งสองคันนี้นะครับพิเศษราคาเอา สี่แสน กับ สามแสน แล้วกันนะครับมีทอนนะฮะต้องบอกว่าแถมน้ำมันเต็มถังนะฮะบอกแอดแอดมาเลยนะ
ครับ ครับต้องบอกว่ารถครอบครัวในราคาสุดประหยัดจริงๆครับตอนเป็นรถใหม่เรารู้สึกว่ามันอาจจะราคาสูงไปแต่ตอนนี้ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของนะครับในราคาที่บอกว่าสุดคุ้มค่าและที่สำคัญซื้อไปที่ใช้เลยไม่ใช่ซื้อไปแล้วต้องไปทำเครื่องต้องไปทำเกียร์ต้องไปทำสีต้องไปเก็บโน่นเก็บนี่ไอ้นี่ไม่ต้องนะฮะเพราะรถทุกคันพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้เขาก็ใช้อยู่ตลอดแหละแต่ว่าช่วงหลังมานะครับอาจจะครอบครัวนะฮะต่างคนก็ต่างมีรถของตัวเองก็เลยจอดที่บ้านคันนี้เพื่อนเฮียผมก็เลยเอามาฝากขาย
<laughs> ครับ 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 นะ ครับ ใช่ ครับ ผมใช้งานครับ ครับ มีรถ <laughs> ครับ ครับ อ๋อ
ส่วนคันนั้นก็รถพักพวกกันรู้จักประวัติทุกคันนะครับซื้อไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับไปทุกที่ทั่วไทยที่อยากจะไปครับ
ครับ ครับผม นะฮะขอบพระคุณข้อมูลดีๆแล้วก็ราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษกับพี่นายด้วยนะครับนานๆมาให้ข้อมูลกับเราทีต้องบอกว่าวันนี้นะครับได้ข้อมูลครบถ้วนจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับอย่างที่ฝากเบอร์โทรแล้วย้ำกันอีกรอบ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่นายเป็นอย่างสูงครับผม
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติมาให้ข้อมูลนะครับวันนี้เราสองคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ